มา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พร้อมนะจ๊ะ
ไป
พร้อมนะจ๊ะ
ไปแล้วกูเจอกันทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟบันนี่โลเพ
แอบแอบ
เรามาเล่นกิจกรรมซ่อนแอบหรือ Hide and Seek ตอนนี้มีฆาตกร อยู่เดี๋ยวเขาจะมา เฮียหนีแล้วทุกคน ชื่อชั้นสองชั้นสองไปไงวะลืม เฮ้ยกูจะไปชั้นสองแจ็คหาชั้นสองกันเร็ว เฮียทางไหนวะ ชั้นสองทางไหนวะ เฮ้ยมันมีชั้นสองอยู่ทางไหนวะนี่ไงแจ็คมาเร็ว
แอบปานี่
แจ็คแจ็คเข้าวอลด้วยเลขแปดคิดคิดไปอยู่ชั้นสอง
ไม่มีวอลไม่มีวอล
ว่าอยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ชั้นสองไปอยู่ชั้นสอง เชี่ย สวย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 จำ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 
อยู่แค่นี้แหละอยู่แค่นี้แหละ โอเคมึงแอบอยู่ไหนอะข้างนอกเหรอ
เราต้องรอดเราต้องรอด
รู้กูว่าอยู่ชั้นบนแต่มึงอยู่ข้างนอกเหรอ ระเบียงอะ
เฮียกูจะออกยังกูจะหนียังไงวะเนี่ย
เห็นนะ
เฮียทางโอ้โหแต่ละทาง ลงจากนี้ไปเจอกันใต้ดินนะ ถ้า
Hello, how are you?
สมมติไอ้เหี้ยมาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูล้วนๆเลย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยกูเอากูก่อนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสัสเมื่อกี้
เขาบอกห้ามออกนอกบ้าน ถ้าเราปีนระเบียงถือว่าผิดกฎไหมวะ ผิดกฎไหมเนี่ย
ใจ ตัวเอง
เหี้ยกูแล้วไง อย่ามา คิดยังรอดอยู่ไหม คิดชิบหายลูกกูตาย ชิบหายละ เมมเมมกูซะด้วย เมมกูซะด้วย หูเสียงล่างชึบชึบ ชึบชึบ อุ้ยมาไงวะ เฮียกูกูล้วนๆแล้ว
ป๋าป๋าอยู่ข้างอยู่ข้าง
เฮียเอากูแล้ว เฮียดาว ดาวมาไงวะ เฮียแม่งล่องหนมาด้วยประเด็นเมื่อกี้ เฮียกูล้วนๆเลยมึง ไอโฮ ไอโฮ ไอโฮไอโฮไอโฮ
ทำเสียงดัง
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนอะไรไอ้เตรียมโดน
เชี่ยดาวดาว
อุ้ยเฮีย ตึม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  เฮ้ย <coughs> กูต้องรอดดิ มาดิ บังประตู <laughs> กูบังประตู กูบังประตู ไม่ให้ผีเข้าอุ้ยเสียงชั้นล่าง มาทำไม มาทำไม